สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับสาเนาะจ้ากับช่อง MadamThai ไกลบ้าน ดูด้านหลังจ้ามื้อนี้สาอยู่ใดน้อนี่ อยู่ป่ากระเทียมคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้สามาเก็บกระเทียมป่าอีกแล้วจ้าป่าเก่าป่าเดิมจ้า โอ้ยพุ่นน่ะ กระเทียมหลายคักพี่น้อง อืม หอมตลบอบอวนไปด้วยกระเทียม จ้ามื้อนี้ก็สาคิดอยากกินขนมกุ่ยช่ายเนาะจ้าก็เลยคิดว่ามาเก็บต้นกระเทียมป่าไปเฮ็ดขนมกุ่ยช่ายกินดีกว่าจ้าสาก็เคยเฮ็ดขนมกุ่ยช่ายกินแล้วเนาะจ้าเอาใบกระเทียมเอาต้นกระเทียมป่านี่ล่ะไปเฮ็ดคือมันแซ่บอร่อยเป๊ะมากๆเลยจ้าใช้แทนต้นกุ่ยช่ายบ้านเฮาได้เลยจ้า คือว่าบ่ต้องเสียเงินไปอั่นบ่ต้องเสียเงินไปซื้อต้นกุ่ยช่ายแพงๆในร้านเอเชียเนาะจ้ะมาเก็บของฟรีอยู่ในป่าแบบนี้ล่ะจ้ะของฟรีของธรรมชาติเนาะจ้ะต้นกระเทียมป่าเยอะแยะมากมายเลยอู้ยพุ่นน่ะพี่น้องออนซอนเนาะจ้ะ อยากกินขนมกุ่ยช่ายก็ต้องดันด้นมาเก็บต้นกระเทียมป่าไปเฮ็ดขนมกุ่ยช่ายกินเนาะจ้ะ จ้ะบ่ร้องร่ำทำเพลงหลายเนาะจ้ะก็มาเก็บต้นกระเทียมป่ากันดีกว่าจ้ะ อืม ต้นกระเทียมป่าดอกกำลังออกเลยจ้ะ อืม ดอกมันกำลังตูมเลย นี่จ้ะดอก อืมดอกมัน เก็บจ้ะเก็บ นี่ อืมดอกงามงามจ้ะดอกกระเทียมป่า เห็นไหม งามคักจ้ะ เก็บกระเทียมป่าได้สมใจแล้วกลับบ้านเอาใบกระเทียมป่าไปเฮ็ดขนมกุ่ยช่ายกินกันจ้า โอ้ยหาหมองยางลงก่อน จ้าเดี๋ยวสากะชีมาเริ่มขั้นตอนการทำขนมกุ่ยช่ายโดยการใช้ต้นกระเทียมป่าได้จ้ะกะสิมีสามขั้นตอนด้วยกันจ้ะขั้นตอนแรกกะสิทำตัวใบกระเทียมป่านะจ้ะขั้นตอนที่สองกะสิเป็นขั้นตอนการผสมแป้งขั้นตอนที่สามก็คือขั้นตอนการทำน้ำจิ้มจ้ะจ้าสากะชิมาเริ่มทำขนมกุ่ยช่ายไปพร้อมๆกันเลยจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาเริ่มทำตัวใส่กุ่ยช่ายเลยเนาะจ้ะนี่กระเทียมป่าจ้ะกระเทียมป่าแปดร้อยกรัมจ้ะ ใส่รสดีจ้ะ ใส่รสดี ใส่เกลือจ้ะ เกลือ สามช้อนชาเนาะจ้ะ ใส่น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำมันจ้ะ น้ำมันพืชนิดหน่อยนะจ้ะ น้ำมัน แล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะ สาบ่มีเบกกิ้งโซดาเนาะจ้ะ บ่มีเบกกิ้งโซดาก็บ่ต้องใส่จ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะ ตัวใส่กุยช่ายเครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆก็เข้ากันดีแล้วนะจ้ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ ตัวใส่ของกุยช่ายจ้ะ ขั้นตอนแรกของเฮา มาถึงขั้นตอนที่สองการทำตัวแป้งนะจ้ะ ก็คืออันแรกเลย แป้งข้าวเจ้าจ้ะ หนึ่งร้อยกรัมจ้ะ แป้งมันสองร้อยห้าสิบกรัมจ้ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะจ้ะ เอ้ย แป้งข้าวเหนียวจ้ะ สองช้อนโต๊ะจ้ะ พูดผิดจ้ะ น้ำ น้ำอุ่นจ้ะ น้ำอุ่นห้าร้อยมิลลิลิตรจ้ะ ค่อยๆเทแล้วก็คนไปเนาะจ้ะ เทแล้วก็คนไปเรื่อยๆจ้ะ คนให้แป้งมันเข้ากันเนาะจ้ะ คนให้เข้ากัน แป้งกับน้ำเข้ากันเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยจ้ะ บ่ต้องใส่เยอะเนาะจ้ะ คนแป้งให้เข้ากันเนาะจ้ะ ได้แป้งเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ก็มาถึงขั้นตอนการใส่กระเทียมป่าลงไปในแป้งจ้ะ เทลงไปเลย เสร็จแล้วก็คนจ้ะ คนให้แป้งกับตัวกระเทียมป่าเข้ากันเนาะจ้ะ คนไปเลย เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราเอาไปใส่พิมพ์เนาะจ้ะ ไปใส่พิมพ์แล้วก็เอาขึ้นนึ่งกันจ้ะ สาบ่มีพิมพ์เนาะจ้ะ ก็สิตักใส่จานเนาะจ้ะ ตักใส่จาน จางกดกดกด เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเอาขึ้นหนึ่งจ้า จ้าเอาลงไปหนึ่งสามสิบนาทีเนาะจ้า นี่ใส่ หมดเลย หนึ่งสามสิบนาทีจ้าเรามาดูกันจ้าว่าตัวขนมกุ่ยช่ายกระเทียมป่าเขาสิเป็นจั่งใดเนาะจ้า ช่วงรอขนมกุ่ยช่ายหนึ่งสุกเนาะจ้าเฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเนาะจ้า น้ำจิ้มก็สิมี เอ่อซีอิ๊วดำหวานจ้า กะเอาเนาะจ้าว่าสิ ใส่เยอะใส่หน่อยเนาะจ้า ซีอิ๊วดำหวานแล้วก็น้ำส้มสายชูจ้าน้ำส้มนี่น้ำส้มสายชูเนาะ จ้า แล้วก็น้ำตาลจ้ะน้ำตาลน้ำตาลสาใส่ จักสองช้อนพอจ้ะ แล้วก็น้ำอุ่นนิดหน่อยเนาะจ้ะ เสร็จแล้วก็เคี่ยวจ้ะ พอน้ำตาลละลายเข้ากับซีอิ๊วดำได้ดีแล้วเนาะจ้ะเราก็ใส่พริกไปเลยจ้า ถือเป็นเสร็จขั้นตอนการทำน้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้มกุ่ยช่ายของเราเสร็จแล้ว นี่ขนมกุ่ยช่ายที่เรานึ่งไว้ก็สุกดีแล้วจ้าก็สิเอาออกเนาะจ้ารอให้มันเย็นเนาะจ้ารอให้มันเย็นแล้วเราก็จั่งสิแกะแบบออกแล้วก็เอาไปทอดจ้า อืม นี่จ้าหน้าตาขนมกุ่ยช่ายกระเทียมป่าที่เรานึ่งเสร็จแล้วสาก็สิเอาไปหั่นแบ่งเนาะจ้าหั่นแบ่งแล้วก็สิเอาไปทอดจ้า น้ำมันร้อนแล้วเอาลงทอดเลยจ้าอืม อืม ขนมกุ่ยช่ายเฮาก็เหลืองกรอบดีแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเอาตักขึ้นตักใส่จานไปกินกันจ้า เสร็จแล้วจ้าขนมกุ่ยช่ายกระเทียมป่าของเฮามื้อนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยหน้าตาน่าทานมากๆเลยจ้าท่านผู้ชม เฮาก็สิมาลองชิมไปพร้อมๆกันเนาะจ้า นี่ใส่ไม้จิ้มเลย จิ้มใส่น้ำจิ้มเยอะๆเนาะจ้า อืม อืม อร่อยมากๆจ้ะกรอบนอกนุ่มใน อืม สมกับอยากเนาะจ้ะ ขนมกุ่ยช่ายกระเทียมป่าแซ่บอีหลีจ้ะ อยู่เมืองนอกอยากเฮ็ดหยังก็ต้องอยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกินเองจ้ะอืม อืม อร่อย สำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสิเอาไปเฮ็ดตามก็ เชิญได้เลยเด้อจ้ะเอาไปเฮ็ดตามเอาไปเฮ็ดลองกินเด้อจ้ะอร่อยอีหลีจ้ะ อืม อร่อยมากๆจ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้พาไปเก็บกระเทียมป่าแล้วก็มาทำขนมกุ่ยช่ายเนาะจ้ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamThai กันไปโดนๆเลยเด้อจ้า สาขอฝากช่อง MadamThai กับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนด้วยเด้อจ้า จ้ามื้อนี้สาก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า คลิปหน้าสาสิพาไปเฮ็ดอีหยัง หรือว่าสิพาไปเก็บผักอีหยังเอามาเฮ็ดอีหยังกินอีกหรือจะพาไปทำกิจกรรมอีหยังก็รอชมคลิปหน้ากันเด้อจ้ามื้อนี้สาก็ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า